สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันที่ 5วันอาทิตย์นะ เมื่อวานนี้ใครดูคุณสุบ้าง ต้องมีคนดูอยู่แล้วนะ ที่คุณสุใส่สีแดงนะ วันนี้ใส่สีชมพูซะเลย ไหนๆก็ผิดแล้ว ไหนๆก็ผิดแล้วก็ผิดยาวไปเลยนะคะ วันนี้ที่จริงวันนี้รู้วันแต่คุณสุจะไม่ ถ้าเราจะใส่แดงซ้ำวันก็ดูอะไรนะ ดูแบบ ก็ผิดแล้วจะผิดอีก <laughs> ผิดอีก ผิดแล้วผิดอีกจะเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ผิดแล้วผิดอีกจะเป็นไร ไม่เมื่อยนะเมื่อกี้ไลฟ์สด ขอพักหน่อย <laughs> อัดวีโอของเราเองไม่เป็นไร นั่งไปพักไปเลยกันนะ <laughs> คุณสุไอ ได้ดอกพุธ ได้ดอกพุธกับดอกมะลินะ สองดอกนะ หอมตีรวนกันไป ระหว่างมะลิกับพุธนะ อันไหนหอมกว่าใคร เสียผมไว้ อันนี้ซักผ้านะ ซักผ้าแต่เช้าเลย ซักผ้าตากผ้าซักผ้าถุง ซักชุดนักเรียนหลานแล้วไม่ซักก็ไม่ได้นะพรุ่งนี้ต้องเปิดเรียนแล้วนะ แล้ววันนี้ต้องรีดอีกนะ โอ้หลายเรื่องนะชีวิตเนี่ย มาบ่นให้ฟัง ไม่มีอะไรหรอกบ่นให้ฟัง เมื่อกี้ไลฟ์สดยืนก็เหนื่อย นั่งหน่อยนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้คุณสุก็จะมาพูดถึงเสื้อ ในคลิปหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณสุจะพูดถึงเสื้อที่คุณสุถักนะคะ ถักให้พี่มาลีเขานะคะ เป็นลายสามเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ <laughs> พอดีคุณสุว่าแขนมันย้วยไปนะคะ คุณสุเลยจะได้รื้อคงจะเหนื่อยไหม <laughs> แต่ถ้าคนชอบงานที่แขนบานหน่อยก็สวยนะคะ ก็สวยมันก็บานๆสวยๆดีนะคะ แต่ต้องถามเจ้าของเสื้อก่อนพี่มาลีนะคะ ข้างนี้คุณสุก็ถักไปหน่อยละ ได้2ดอกครึ่ง <laughs> 2ดอกคือดอกอัดเดียว นะคะ เดี๋ยวยังไงก็เสร็จวันนี้นะเนาะ แล้วก็คืนนี้คุณสุก็จะถักสีแดงนะคะ สีแดงของพี่มาลีนะ แต่พูดถึงคุณสุก็อยากถักสีแดงอยู่ เพราะว่าคุณสุไม่ได้ถักสีแดงนะคะ แต่คงจะเมื่อตาไปหน่อยนึงนะคะของพี่มาลี แต่พี่มาลีเขาเอาแขนกุ้งกิ้งนะคะ XL เหมือนกัน อก42เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ได้ถักแต่เสื้ออก42 ตัวนี้ โอ้เมื่อย แต่ตัวใหญ่นะ เล่นเอาเมื่อยเลยนะ เล่นเอาเมื่อยนะ อย่าไม่ว่ากันเนาะ มันเป็นงาน เป็นอาชีพใช่ไหม เป็นงานจงทำไป เขาบอกจงทำหน้าที่ ถ้าหน้าที่คือธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่นะ <laughs> ว่าไป คนไหนที่มีธรรมะ คนนั้นก็คือทำหน้าที่ของตัวเองนะ หน้าที่ของตัวเองที่ถูกต้องเลยนะ และไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็เป็นหน้าที่ที่ ที่มีศีลมีธรรมด้วยนะคือสุจริตนะ <laughs> ไม่ใช่ออกไปหน้าที่ฉันไม่ใช่ว่า ตื่นเช้ามา ไปขโมยได้แล้วไปหาจี้คนได้แล้วเอาไม่ใช่นะ เขาทำเหมือนเป็นหน้าที่นะแต่มันไม่ใช่นะเป็นการเบียดเบียนบุคคลอื่นนะ คือหน้าที่ก็คือต้องเป็นหน้าที่ที่สุจริตนะคะสุจริตเนาะ โอเคตอนนี้ก็มาพูดถึงตัวใบเฟิร์นเนาะตัวใบเฟิร์นนี่คุณสุก็เสร็จเรียบร้อยนะคะตรงชายนะคะใช้ใบเฟิร์นก็ไม่มีอะไรค่ะก็จบในดอกมันเลยนะคะเดี๋ยวสุเอาให้ชมนะคะ จบในดอกเขานะคะ จบในดอกเขาแต่จบตรงแยก5นี่นะคะตรงแยก5เนี่ยนะคะ แล้วก็ทำเป็นเกล็ดหอยเล็กๆๆแค่นั้นเองนะคะ คือไม่มีอะไรนะมาปรับมารีโมทยืน <laughs> ปรับมารีโมทยืนนะถ้านั่งก็ไม่เหมาะนะ ยืนหน่อยยืนหน่อย อดทนหน่อยอดทนหนออดทนหนอ อดทนหนอนะคะ คุณสุใส่ชุดผิดสีนะคะเพราะว่าเมื่อวานคุณสุใส่ผิดสีสีแดงมาใส่สีแดงอีก3วันก็น่าดูกันอะไรคุณสุก็เลยอ่ะอัดวันนี้สีชมพูแล้วกัน <laughs> เช้าคุณสุก็ตื่นไม่ทันใส่บาตรนะ มันเพลียนะขับรถบ่อยขับรถ 2-3 วันติดกันก็เลยเหนื่อยนะส่วนคอก็เรียบร้อยนะคะ คอก็เรียบร้อยเนาะโอเค อันนี้ก็กำลังทำแขนนะคะ ทำแขนนะคะ โอเคนะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค เมื่อย ไม่มีอะไรพูดดังๆพูดเมื่อย ตอนนี้คุณสุจะมีผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงมาใหม่ค่ะส่วนตัวนี้ก็คือตัวเก่าที่คุณสุเสร็จนะแขนกุ้งกิ้งเนี่ยนะแต่รอนะคะรออีกตัวหนึ่งสีขาวตัวนี้ก็เสร็จของวันก่อนเมื่อวานหรือวันก่อนนะคะก็คือลาย เกล็ดพญานาคใช่ไหม นะเป็นพวงพวง <laughs> เป็นพวงพวง เป็นพวงพวงเสร็จเป็นพวงพวงนะคะ โอเค แต่ถ้าพูดถึงเจ้าของเสื้อตัวนี้นะคะ ของเสื้อตัวนี้ ถ้าเขาเอาลายเกล็ดพญานาคคุณสุก็แพ็คให้เขาได้เลยเพราะเขาก็เอานี่แหละค่ะขาวกับกีบบัวนะคะ เขาก็เอาสองสีเหมือนกัน <laughs> ขาวกับกีบบัวนะคะแต่พูดถึงว่าถ้าเขาเอาลายเกล็ดพญานาคคุณสุก็แพ็คให้เลยเพราะว่ามัน XL ไงคะ <laughs> XL ที่เขาต้องการพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราพูดถึงก็แพ็คให้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะกัปตัน ตัน โอเคถ้างั้นเดี๋ยวคุณสุจะมาให้ชมผ้าถุงที่เหลือนะคะ ผ้าถุงที่เหลืออันเก่ากับอันใหม่ <laughs> อันใหม่กับอันเก่า อันใหม่กับอันเก่า นะคะแล้วคุณสุจะให้ชมผ้าถุงอันใหม่กับอันเก่านะคะคุณสุมาใหม่วันเมื่อกี้นี่ก็เลยอัดสายหน่อยนะคะ มาใหม่ก็คือเป็นผ้าถุงอัดกาวนะคะ อันนี้คือสีเก่าที่เหลืออย่างละผืนนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเหลืองทองนะคะตัวนี้เหลืองทองนะคะ เหลืองทองแพรวานะคะคุณสุก็เหลือผืนหนึ่งนะคะเหลือผืนหนึ่งนะคะอยากได้นางนะคะคุณสุส่งฟรีนะคะส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวใครซื้อ2ผืนคุณสุก็จะส่งฟรี <laughs> เพราะว่ามันเป็นผืนเก่านะคะ2ผืน500ส่งฟรีอะนะคะ2ผืน500ส่งฟรีนะคะเพราะว่าเป็นผ้าถุงเก่านะคะผ้าถุงเก่าที่เหลือนะคะผ้าถุงเก่าที่เหลือเนาะ สุขอตัดขี้ด้ายแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเจอขี้ด้ายก็สะกิดสะกิดเขาหน่อยแล้วก็ตัดเขาออกนะคะ นะคะตัดนะคะ เสียเวลาหรือเปล่านะคุณสุ เวลาเป็นของเราเนาะไม่ได้เป็นของใครเราทำอะไรก็ได้นะ <laughs> อันนี้คือเหลืองทองนะคะเหลืองทองเหลืองทองดอกพิกุลนะคะก็เหลือผืนหนึ่งนะคะ อันนี้คืออันเก่านะคะซื้อ2ผืน500คุณสุก็ส่งฟรีเลยนะคะจ่ายแค่500ไม่ต้องจ่ายอีกนะคะ สำหรับผืนเก่านะคะ ตัวนี้คือสีดำดอกกิกนะคะ สีดำดอกกิกตัวนี้สวยนะคะ เพราะว่าลายเขาอะเกือบเต็มผืนคือครึ่งผืนนะคะ เราใส่นะคะเราไปงานขาวดำได้สบายนะคะ ถ้าใครได้ไปแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบใจนะคะถ้าใครยังไม่ได้ก็ ซื้อนะคะ ตัวนี้เขาทออะไรนะ ทอเมดินนะคะแต่เขาก็อัดผ้ากาวโอเคนะผ้ากาวเขาก็อัดสวยดี งานนี้งานเมดินนะคะ สีเขียวทองนะคะ เขียวทองเนาะ เอาถอเพื่อให้เราไปงานนะคะไปงานกลางคืนแบบแบบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ สีฟ้าแพรวาสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะเหลือผืนหนึ่งนะคะ สูตรส่ง2ผืนส่งฟรีนะคะ500 บาทนะคะ สำหรับล็อตที่เหลือนะคะไม่ใช่ล็อตวันนี้อันนี้คือล็อต 3-4 วันที่แล้วนะคะอันนี้คือสีม่วงนะคะ สีม่วงเนาะ แพรวาสีม่วงนะคะ สีม่วง2ผืน500นะคะส่งฟรีนะคะ แล้วก็อันนี้คือสีม่วงเข้มๆนะคะดอกพิกุลนะคะในดอกพิกุลเขาว่าเจ็บเกสรเขาเป็นสีนะคะ เนาะโอเค แล้วก็สีส้มโน้ตนะคะ ส้มครีมเขาเรียกนะส้มครีมนะคะ สีส้มครีม หรืออย่างละผืนนะคะ แล้วก็ดำนะคะส่วนดำนี่ก็นะ ดำนี่ก็หายากนะคะพูดถึงว่าดำนะ คะ สีกล้องมันขยื่นบ่อยพอคุณสุขยื่นแล้วโฟกัสมันเลยไม่ได้ นะคะโฟกัสไม่ได้มันก็เลยทำให้สีมันเบลอๆนะคะ กล้องมันก็เลยเบลอๆไปด้วยนะคะ แล้วก็สีโกโก้นะคะสีไมโลอะไรอย่างนี้นะคะ เหลืองออก ไมโลไมโลหน่อยนะคะ แต่ดอกพิกุลเขาจะเล่นสีด้วยเกสรเขาเองนะคะ นี่นะคะ 4 ผืนก็ส่งฟรี2 ผืนก็ส่งฟรีนะสำหรับผ้าถุง ผืน3 วันที่แล้วนะคะอันนี้คือเขียวขี้ม้านะคะ ดอกพิกุลเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็ชมพูนุชนะคะ ชมพูนุชนะคะ ชมพูนุชก็เหลือผืนหนึ่งที่2 ผืนเนี่ยนะคะ สำหรับผืนเก่านะคะ ใครซื้อ2 ผืนสุจะส่งฟรีอันนี้สี นะคะ สีหมากสุกนะคะ สีหมากสุก นะคะ อันนี้คือแพรวาสีแดงนะคะ สีแดงจะตัวจริงเขาจะช้ำๆหน่อยนะคะแพรวาสีแดง ตัวจริงเขาก็จะออกช้ำๆเดี๋ยวสุขอคลิป2นะคะ